เบอร์เกอร์
นั่งแต่บักดอน
กูเบื่อเด็กน้อยหมู่นี่เด้ มาจับมาบายมาหยอกอยู่นี่เด้เบิ่งนั่น เฮ้ย ฉันเบื่อพวกเธอ ฉันเบื่อมนุษย์ ฉันเบื่อมนุษย์ที่สุด ดูน้องน่ะ กูร้อนก็ร้อน พัดลมก็เปิด ใจจะขาดตายแล้ว นุชก็มาวุ่นวาย
มันมาแย่งเขา
มันมาแย่งเขาอะไร เขานั่งตั้งนานแล้ว น้องนั่งอยู่ของมันตั้งนานแล้วด้วย กูเบื่อ กูเบื่อนุช กูเบื่อนุช หนิงมาเอานุชไปสักที นั่น นั่น โมโหกัดซะเลย อย่าไปทำน้องแรง นั่น นั่น น้องหงุดหงิดแล้ว ร้อนก็ร้อน น้องหงุดหงิดแล้ว เออ แต่ละคน อย่าไปทำน้อง
กัดเลย
หอมเช้าหอมแลง ชื่นใจ เออ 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 คันแข้ว ปล่อยน้องอยู่นี่แหละ ชื่นใจ